บทวิเคราะห์แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว GU นะครับ สกุลเงิน GU เนี่ยตลาด มีราคาเปิดอยู่ที่ราคา 1.25767 แล้วก็ราคาต่ำสุดก็อยู่ที่ราคา 1.25762 นะครับ ราคาปิดนะครับ ราคาปิดของตลาดเมื่อวานอยู่ที่ราคา 1.26985 ราคาสูงสุดนั้นทำไว้ที่ราคา 1.27226 ครับ ดังนั้นตลาดเนี่ยมีราคาปิดนะครับ สูงกว่าราคาเปิดนะครับ เรามองว่าตลาดคู่สกุลเงิน GU เนี่ยเป็นแนวโน้มของตลาดเทรนขาขึ้นในรอบของเมื่อวานนะครับ ดังนั้นเราจึงให้ความสำคัญกับโซนแนวรับ swing low โซนแนวรับ swing low นั้นจะอยู่ที่ราคา 1.26317 ถึง 1.266661 นะครับ กลยุทธ์ในการซื้อขายนะครับ เราจะรอสัญญาณลงมาทดสอบนะครับ รอราคาลงมาทดสอบที่โซนแนวรับ swing low และรอสัญญาณนะครับแท่งเทียนกับตัว PA buy ที่โซนแนวรับ buy กลับขึ้นไปนะครับ เก็บ TP ที่ราคา 1.27996 โดยมี stop loss นะครับอยู่ที่ราคา 1.25762 ชุดนี้ก็เป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในคู่สกุลเงินของตัว GU นะครับ